สวัสดีครับ วันนี้ รถไฟไทยอยู่ อาร์ บี หนึ่งสามห้านะครับ เสา ยี่สิบหก ต้น ได้ไปแล้ว สิบ ต้นนะครับ อาร์ บี หนึ่งสามห้า อยู่ที่ บ้านข่อยอำเภองาวลำปาง เบอร์หนึ่งเบอร์สองเรามาให้ไว้แล้วนะครับ สองสามวันที่แล้ว แดดเปรี้ยงเลยนะครับเพื่อนนี่ วันนี้เรามาเช็คเบอร์สามนะครับ แดดร้อน เมื่อเช้า สิบสี่องศานะครับ ตอนบ่าย น่าจะ สิบหก สิบเจ็ด องศา ยังเหลืออีกสิบ สิบหกต้นนะครับได้ไปสิบต้นละ อาร์ บี หนึ่งสามห้า บ้านข่อยอำเภองาวลำปางนะครับ เสาไม่ค่อยสูงนะครับเสา หกเมตรเจ็ดเมตรสามเมตรสี่เมตรมีหมด ตีมาจากพะเยาครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สอง เบอร์สองกำลัง มัดเหล็กอยู่ ครับ step step สาม step สี่ แนวรถไฟก็ตรงไปโน่นแหละนะครับ เก็บรายละเอียดให้เพื่อนๆได้ชมกัน ฝั่งนี้เราจะมุ่งหน้าไปพะเยา ครับ ด้านในฝั่ง แมคโครเนี่ย ฝั่งนี้มาจากงาว ครับ แต่เบอร์หนึ่งไล่มาจะไล่ตั้งแต่เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์ ต้นคือฝั่งใต้ไล่ขึ้นเหนือ สุดท้ายแหละ เราจะไป อาร์ บี หนึ่งหนึ่งแปด นะครับต่อ ยิงไปอำเภองาวกันเลย อาร์ บี หนึ่งสามห้า เรา ไล่ไป ลงใต้ ไล่ลงใต้ไปหาอำเภองาว ไล่ ลงไปหาลำปาง ได้สามต้นแหละนะครับ เบอร์สี่ เบอร์สี่ เข้าแบบแล้วนะครับเบอร์สี่เบอร์ห้า จากล้อแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป อาร์ บี หนึ่งหนึ่งแปดนะครับ แถวสถานี อำเภองาวครับ อีกสองสามเดือนนะครับก็ ผลมาละก็ลำบากครับ ช่วงนี้เร่งได้ก็เร่ง เร่งไปครับ เสาไม่สูงก็ไปไหวนะครับเสาไม่สูงเท่าไหร่ จุดสุดท้ายนะครับไปเจอกันที่ อาร์ บี หนึ่งหนึ่งแปด อำเภองาวนะครับ
ให้ระดับไหนนี่เนี่ย ให้คนเท่าไหร่ สองสองลูก เหลือแค่เจ็ดกับเอหนึ่งก็จะสุดแล้ว แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็จะไม่ให้ไฟเร็วแล้ว จะสามารถทำไปได้ประมาณนี้เกียร์สี่เกียร์ เกียร์แปดกับเกียร์เก้าต้องทำหมดใหม่ อ่าเก็บกันเดี๋ยวเรา เก็บกันด้วย